วันนี้มาจอดแถวนนทบุรีคุณผู้ชม ซอยสามัคคี สิริเย็นตาโฟร้านนี้ วันนี้สั่งเกี๊ยวทอดมา โอ้ยสุกหรือเปล่า กลัวไม่สุกกินแล้วหูดับ ของหนูแม่สั่งบนต้นห้าง อันนี้เป็นบะหมี่ เอาน้ำซุปมาอีกชาม กินเดี๋ยวลูก หนูจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อต่อ เทเลยเทเลยลูกเท เทเลย เทแล้วชามเป็นโต๊ะมันแคบจะไลฟ์สด ไม่เปรี้ยว เอาจานมาใกล้หน่อยแขนแม่ไม่ถึง เยอะไปกินไม่หมด <coughs> มา แม่กินไม่หมด ชิมปลากลมอ่ะ ที่คนมันคน เว้ย เดี๋ยวหนูมาเอาถ้วยนี่มันหก หนูผ้ามาเช็ดมันหก มันคว่ำ ต้องอาจารย์เนี่ยลองไปเลยแต่ผ้ามาทิชชู่ก็ได้อะ มันคว่ำลูกระวังมันหก ใส่จานนี้เลยลูกนะ มันหลุดมือเมื่อกี้ มาชิดอย่างนี้ อันนั้นไม่ต้องอันนั้นมันช้อน สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ6 ห่อ 3,000 ไม่ขายขาย1,000 เดียวส่งฟรีส่งได้62 60 แก้ว10 ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีส่งได้100 200 แก้ว14 ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีส่งได้140 ซอง140 แก้ว30 ห่อ 15,000 ไม่ขายขายเพียงแค่ 4,000 ส่งฟรีส่งได้300 ซอง 300 แก้วสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อันนี้สลิมดิ้งไทยตีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะห่อหนึ่งมี10 ซองชงได้10แก้วค่ะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้60 ซอง60แก้ว10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีชงได้100 ซอง100แก้ว14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีชงได้140 ซอง140แก้ว30ห่อ 15,000 ไม่ขายขายเพียงแค่ 4,000 ส่งฟรีชงได้300 ซอง300แก้วสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ สลิมดิงเฟปปูชิโน่กาแฟผสมส้มยูสุกกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรผัดหัวเชื้อ500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาทนะคะ อันนี้สลิมดิ้ง เลมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาทโปรวันนี้นะคะ500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาท สลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่ากล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาท500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาทค่ะ สลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาท500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาทนะคะ500ไม่ขายขายเพียงแค่13บาทสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ